โอเค สวัสดีทุกคนที่ เอ พี Shop นะครับก็วันนี้จะมาสัมภาษณ์ผมกันนะครับ โอเคครับ เชิญคุณแม็กได้เลยครับ อ่า คุณคิดยังไงกับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับคุณเกม ก็สำหรับเวอร์ชันนี้นะผมภาคภูมิใจตรงมีประตูนรก แล้วก็มีพวก monster และ spawn ใหม่ๆเข้ามานะฮะ และคุณคิดยังไงกับการตั้งค่าของเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ด เอ้ยใช่ ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง ครับคุณเกม ก็มีการตั้งค่าใหม่ๆเข้ามานะครับ อย่างเช่นมองตัวเองอย่างนี้ได้ แล้วก็การตั้งค่าให้หาย lag ขึ้น ปรับขนาดอะไรพวกอะไรเขาเรียกว่าอะไร จออะไรพวกนี้นะครับ โอเคก็ดีขึ้นมาครับ แล้วคุณคิดยังไงกับ monster ที่มาใหม่ใน ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง ครับคุณเกม ก็มี monster ใหม่ๆเข้ามาเยอะนะครับ ก็ส่วนแรกก็เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อเสียคือพวกปากาโฮแล้วก็ monster ใหม่ๆที่เข้ามาดุดุร้ายอะไรพวกเนี้ยครับ ส่วนข้อดีก็คือ เอ็น พี ซี สามารถผสมพันธุ์ได้ แล้วก็สามารถปลูกข้าวเองได้ แล้วก็มีแมวมาฮะ โอเค โอเคนะ ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็ลืมแชร์เพื่อนๆให้มาดูคลิปผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า